มีเงินเหลือเอาไปทำอะไรดี มีคนถามเข้ามาครับว่ามีเงินเหลืออยู่หนึ่งก้อนเอาไปปิดหนี้ให้หนี้หมดไวๆนะฮะหรือว่านำไปลงทุนดีก่อนที่คุณจะเอาไปลงทุนนะฮะหรือเอาไปปิดหนี้เนี่ยอันดับแรกผมอยากให้คุณกลับไป recheck ก่อนว่าเงินที่เหลือของคุณเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่เพราะว่าเงินของคุณลำดับแรกที่คุณควรจะต้องเอาไปไว้เนี่ยก็คือเงินสำรองฉุกเฉินครับเพื่อวันหนึ่งคุณขาดรายได้คุณเกิดปัญหาเงินตรงนี้แหละมันจะกลับมาช่วยคุณซึ่งในภาวะแบบนี้นะครับภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเกิดไวรัสต่างๆมีความเสี่ยงเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณควรมีเงินเก็บขั้นต่ำก็คือ หกถึงสิบสอง เดือนเมื่อคำนวณจากรายจ่ายของคุณอย่างเช่นเดือนนึงเนี่ยคุณมีรายจ่ายอยู่ที่ สองหมื่น บาทเงินสำรองฉุกเฉินของคุณไม่ควรมีต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก็คือหกเดือนนั่นเองเพราะหากคุณนำเงินก้อนนี้ไปปิดหนี้ไปลงทุนแล้ววันดีคืนดีคุณจำเป็นจะต้องใช้เงินขึ้นมาไอ้หน่วยลงทุนก็ขาดทุนอยู่หุ้นก็ขาดทุนอยู่คุณก็ต้องไปขายหุ้นออกมาถูกไหมหรือคุณจะไปกู้อัตราดอกเบี้ยที่คุณเสียเนี่ยมันก็อาจจะสูงกว่าหนี้ที่คุณเอาไปปิดก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องเช็คก่อนว่าเงินเหลือก้อนนี้มันเพียงพอสำหรับเงินสำรองฉุกเฉินของคุณแล้วหรือยังถ้ามันเพียงพอแล้วทำยังไงต่อดีล่ะทีนี้ถ้ามันเหลือหลังจากที่คุณเก็บสำรองฉุกเฉินแล้วคุณก็เอาไปเวทดูครับว่าถ้าคุณจะเอาไปลงทุนคุณคิดว่าคุณสร้างผลตอบแทนได้เท่าไหร่บางคนอาจจะไปขายของซึ่งขายของเนี่ยคุณอาจจะสร้างผลตอบแทนได้ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การนำไปขายของก็อาจจะดีกว่าถูกไหมแต่ถ้าคุณมาเปรียบเทียบกับหนี้หนี้ของคุณเนี่ยคุณเสียอัตราดอกเบี้ยบ้านละกันอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ถ้ามันเปรียบเทียบกันนะนะครับการนำไปลงทุนเนี่ยก็ดูคุ้มค่ากว่าเพราะได้ผลตอบแทนเยอะกว่าหนี้ที่คุณเสียถูกไหมแต่ถ้าคุณบอกว่าหนี้บ้านคุณจ่ายอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณเอาไปลงทุนเนี่ยนะฮะด้วยฝากประจำหรือทำอะไรก็แล้วแต่ได้ผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเวทแล้วนะครับผลตอบแทนมันน้อยกว่าการนำเงินตรงนี้ไปปิดหนี้ก็ดูเหมือนว่าจะคุ้มค่ากว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้คุณกลับมาดูเรื่องของดอกเบี้ยกับผลตอบแทนแหละนะฮะว่าดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับเนี่ยรูปแบบของการลงทุนมันเป็นเท่าไหร่ดอกเบี้ยที่คุณเสียเรื่องของหนี้เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่แล้วก็เวทออกมาแต่อย่าลืมถ้าคุณคำนวณแล้วว่าเฮ้ยเอาไปลงทุนดีกว่าน่าจะได้ผลตอบแทน สิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่ามันมีเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะจำเป็นจะต้องคำนวณดูดีๆและจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสมมุติถ้าคุณมีเงินก้อนหนึ่งคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปลงทุนทั้งหมดหรือเอาไปปิดหนี้ทั้งหมดคุณอาจจะแบ่งก็ได้บางส่วนนะครับคุณอาจจะเอาไปลงทุนถูกไหมบางส่วนคุณอาจจะเอาแบ่งไปปิดหนี้นะครับอย่างน้อยคือมันก็ทำให้หนี้คุณลดและเพิ่มโอกาสจากการลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเป็นตัวคุณเองแหละที่จะตอบได้ว่าจากความสามารถของคุณเองจากเงินสำรองฉุกเฉินของคุณเองเงินก้อนนี้ควรไปอยู่ตรงไหนครับ